สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็พามาอยู่ที่ทุ่งนาอีกแล้วครับ วันนี้ผมก็ มีเรื่องราวเหมือนเดิมครับ เหมือนวันนั้นที่ว่าไปแหย่ปากตุ๊กแก เอามาเล่น วันนี้ก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมไปแกล้งอยู่ก็คือหมา วันตรุษจีนผมจะ เอาประทัดเอาไปมัดตัวหมา มัดแล้วก็จุดให้หมามันวิ่งหมาก็วิ่งเฮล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 กันใหญ่เลย มันวิ่งแบบปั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 บเลย บางทีก็ พลุเวลาลอยกระทงนั่นแหละตัวดีเลย มันจะพุพอจุดปุ๊บมันจะพิ้วพิ้วพิ้วเป็นสีสี เดี๋ยววันนี้ ก็ใกล้แล้วพรุ่งนี้ก็ลอยกระทงแล้วเดี๋ยวใครอยากจะไปลอยกระทงที่ไหนวันนี้ผม คิดไปแล้วว่าพรุ่งนี้ผมจะไปลอยกระทงที่กะละมังครับ เพราะผมออกข้างนอกไม่ได้ผมก็จะเอากะละมังลูกนึงแล้วก็จะไปลอยกระทงในกะละมังดี ลองดูดิว่าใครจะมาแย่งตังในกระทงดู รอดูน่าจะเป็นพี่เอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมาแย่งกระทงอ่ะ
ผมว่ายน้ำเก่ง
<laughs> อ้าวไหนเราเจอพี่โน้ตหน่อยนะ
เอาพี่โน้ตทำอะไรอยู่
นี่
พี่โน้ตทำอะไร
คุยกับพี่โน้ตแล้วหน่อยนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่
สวัสดีครับ
ครับ โน้ตทำอะไรมาเหงื่อเต็มเลย
กินข้าวครับ
โอ้ข้าวผัดกะเพรา
ครับ
โอ้
มันเป็ด
ทำงานเหงื่อไม่ออกตอนแดกเหงื่อตก
<laughs> ทำงานเหงื่อไม่แตกเวลาแดกเหงื่อตก
<laughs> นี่ก็อีกคนนึงที่ว่าร้องเพลงเจ๋งมาก แต่ว่ามันไม่มีกีตาร์วันนี้เขาร้องได้ไหมไม่มีกีตาร์ก็ร้องได้ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่ลองร้องให้ฟังหน่อยนะ
เอาเพลงอะไรครับ
เพลงอะไรก็ได้ที่พี่ถนัดเลย
นี่คง เป็นเพราะโชคชะตา ให้เราเกิดมา แล้วยายต้องพรากจากกันคนดีโอ้คนดี ดูสิไม่น่าทำ มันเหมือนเหยียบย่ำหัวใจให้แหลกเป็นผง
อื
ก
ม็
คืนเดือนเพ็ญฉันเห็นกับตา เธอเคียงคู่มา ในคืนวันลอยกระทง
อืม
เธอเดินเกี่ยวแขน ต่อหน้าแฟนชมยง ฉันต้องยืนงง ปล่อยกระทง ใจลอย พระแม่คงคาช่วยพากระทงลูกใบ ลอยออกให้ไกล ลอยไปสู่เจ้าพระยา ลูกเอาหัวใจ ลูกใส่กระทงลอยมา ขอวอนแม่คงคา รักษาหัวใจลูกที หากชาตินี้มีบุญและวาสนา ลูกจะกลับมา ขอแม่คงคาอีกที ขอวอนแม่คงเมตตาปานี โปรดช่วยลูกที เพราะลูกมีแต่ความผิดหวัง
โอ้ยอ๋อตบมือให้เขาหน่อย
ขอบคุณครับขอบเสียงตบมือร้องเองตบเอง
แหม <laughs> แต่เขาก็เจ๋งนะครับโอ้ ร้องได้ขนาดนี้สุดยอดเลยอย่างผมอะเสียงยังกับหมาเห่า ใบตองแห้งอะ
เสียงผมว่าคล้ายหมาเยี่ยวรถสังกะสี
<laughs> โอ้แต่เวลาผมลอยกระทงนะผมตอนเด็กผมจะมีอย่างหนึ่งลอยกระทงเสร็จปุ๊บผมก็จะเตรียมตัว พอลอยไปลอยลอยลอยไป กระทงคนอื่นเตรียมตัวปุ๊บรอดูว่าเขามีตังค์เท่าไหร่กระโดดตุ้มไปเลยรอดูว่าเอาเตะตังค์เลยเอามาเรียบร้อยเหมือนกับตอน งานบวชงานบวชผมจะเตรียมร่ม พอเขาหว่านตังค์ปุ๊บกางร่มเลยพึบขึ้นมา เอารอปุ๊บได้ตังค์ปุ๊บเนี่ยถ้าได้เท่าไหร่ไม่เคยให้ใครเอาเก็บไว้เลย สุดท้ายเป็นไงพ่อยึดร่ม เอาไปเลย เขายึดตังค์ไปสุดท้ายต้องตังค์ก็ต้องอยู่กับพ่อกับแม่เราจะใช้ก็ต้องขอเขา เนี่ยผมก็ไปเรื่อยแล้วไง ผมมีงานอะไรก็สนุกสนุกทุกครั้งโอเคครับ เดี๋ยวคราวหน้าก็รอดูว่าใครจะเป็นคนต่อไปนะครับ <laughs> ว่าจะต้องมาร้องเพลงครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ